คำเตือน คลิปวิดีโอหรือเนื้อหาภายในเกมอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพและหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมหรือเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้าหากอ่านถึงตรงนี้แล้วและอายุถึงแล้ว อย่าลืมนั่งให้ห่างจากจอและเปิดไฟให้สว่างในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Hola สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSKP เราเกม Alba Wildlife Adventure นะครับ กลับมากับตอนที่ 3 น่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับ ถ้าผมมาคุยกับคุณตาคุณยายก็น่าจะเป็นวันที่ 3 นะครับ ใช่ ก็ประมาณนั้นนะครับ เราจะไปต่อกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นไงบนิก้าเราได้ยินว่าหลานกับไอเนสเนี่ยมีวันที่ดีเลยใช่ไหม มาเรียบอกเราแล้วอ่ะแล้วพวกหลานๆสร้างสะพานใช่ไหม เอาไปเลย high five แย่จังเลยนะ นายกน่าจะทำงานกับพวกเธอนั้นเนี่ย และไม่ Fire Friendly นี่คืออะไร รู้จักแต่ Friendly Fire จะบอกว่าปาโกะเนี่ย มีสัมพันธ์กับNature Reserve ใช่ไหม Nature Reserve Fire Fire นี่มันคือไฟป่ะ Nature Reserve มันคือเขตอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ อือฮึอ๋อไงก็เหอะ อ๋อ ไอคนที่ฉีดยาฆ่าแมลงป่ะ น่าจะใช่นะ อืม แล้วเราก็ล้างมันแล้วก็หลังจากนั้นเราทำให้มันกลายเป็นน้ำส้ม อ๋อ นี่ใช่ไหมร้านพร้อมไปกินข้าวหรือยัง พร้อมแล้ว เยี่ยมเลย งั้นไปกินข้าวกัน โอเค Day 3จบไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นเป็น Thursday นะครับ วันพฤหัสบดี โอเค off Castle Chicken and King Buenos Dias Alba ยายเพิ่งจะเอาaccessory นี่น่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ จากที่ร้านค้าน่ะ recycle bag อ๋อ เอ้า นี่ ลองไปสิ อ๋อ อ๋อ เป็นเก็บขยะอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ไม่มีขยะ ไม่มีถังขยะ งั้นก็ไม่มีปัญหา บินในที่นี้เมื่อกี้หมายถึงว่าถังขยะนะครับ บิน ใช่ ดูสิ เรามีขยะไหม โอเค เราจะไปทำอะไร เราจะสแกนอีก2ตัว ผมก็ได้ 40 ตัวแล้วเนี่ย อ๋อ นั่นไง ผมเจอแล้ว เป้าหมายแรก ขยะ ขยะอันแรก นี่ไง แล้วเมาส์ผมเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เก็บ5อันใช่ไหม ไม่น่ายาก จะยากตรงที่ว่าเราหาขยะไม่เจอแค่นั้นแหละ ใช่ เราหาขยะไม่เจอเนี่ย อันนี้เรื่องยาก โอเค ไหนดูสิ มีขยะไหม โอ้ เฮ้ย นั่นไง อีกอันนึง จะได้ครบ5อันแล้ว เรียบร้อย นี่ <coughs> clean up โอ้ อ๋อ ต่อไปเป็นรอบเกาะนะครับ หวัดดี เธอน่าจะเป็น Alba ใช่ไหม เป็นหลานของ วิเซนเต้ แล้วก็ อะไร อามาเลียใช่ไหม อามา เอมาเลีย อามาเลีย อ่านยังไงก็ได้นะครับ ฉันชื่อว่าลอร่า ฉันเป็นตำรวจที่นี่ ฉันเป็นตำรวจเพียงคนเดียวที่นี่ ของเกาะเซคารอล ดีหน่อยนะที่มันไม่ค่อยจะมีคดีอาชญากรรมอะไรมากมายเท่าไหร่ เธอจะเป็นก่อปัญหาอะไรไหมเนี่ย ไม่ ฮ่าฮ่า ล้อเล่นนะ ไปสนุกเถอะเด็กน้อย ฉันอยู่นี่เอง Castle เหรอ เราจะไปดูนะครับว่า Castle มีอะไร เราจะไปเจอกับคุณตาที่ Castle Castle ก็คือปราสาทนะ ปราสาท เนี่ย เห็นไหม โอเค เราไปที่ปราสาทกันดีกว่า <coughs> โอเค คุณตาหนูมาแล้ว คุณตากะ หนูมาแล้วกะ รอแป๊บ ขอไปเก็บขยะก่อน เพื่อเป็นเด็กที่ดี เฮ้ย ผมจำได้ว่านี้ผมเก็บแล้วนี่หว่า แล้วมันมาได้ไง เอ้ย อะไรอะ โอ้ ช่วยกระรอกนะครับ กระรอกหัวติดถุงขนม บุบุยเจ้ากระรอก ออกไงเนี่ย นี่ดูสิคุณตาเรียกเรามาทำไม อ๋อมีโมไซค์ด้วยมันไม่รับขึ้นมาฮะ รู้ไหมเดินมันเหนื่อยนะ นั่นคืออะไร <coughs> เอาบาดีจังเลยที่หลานมาถึงแล้ว ดูสิ restoration นี่น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะการต่อเติมเหรอ restoration แป๊บนึงนะ restoration ไม่ใช่ มัน restorable <coughs> อ๋อการกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ อ๋อทำให้ปราสาทนี้เหรอ อือฮึ อ๋อมาเรียเขาทิ้งพวกป้ายไว้เต็มเลยนะครับ Archaeologist นี่คืออะไร งานอาร์ตเหรอ Archaeologist มันคือนักโบราณคดีอ๋อ นักโบราณคดีกำลังขุดมันขึ้นมาจาก สนามหญ้านะครับเขาจาร์ได้น่าใช่ ทำไมเราไม่เข้าไปดูกันหน่อยล่ะฮะ ซ่อมเลยแล้วกัน เป็นเด็กก็ซ่อมทุกอย่างโอ้โห เกินไป โอ้นี่มันสวยเลยนะเนี่ย เป็นที่ที่ดีที่จะมาปิกนิกแล้วก็ถ่ายรูปเป็นอัลบั้มนะ โอ้ฉันได้ยินเธอเกี่ยวกับpetition นี่มันคือข่าวป่ะ petition เหรอ petition ก็คือ ร้องเรียนอ๋อ การร้องเรียนของเธอนั้นแน่นอนฉันจะยินดีเซ็นให้เลย ใครจะต้องการโรงแรมมาจริงไหม แคมปิ้งนี่แหละดีกว่า โอเคเราได้มาประมาณเท่าไหร่ละ <coughs> ประมาณ10กว่าคนอุ๊ย นี่คือนักโบราณคดีนะครับ ต้องอ่านไงนะอาเชโลอาเชโชเชไม่รู้อาเชโลโชโชเลส อาเช อาเชโลโลจิสคอล ว้าว Common Swift นี่คืออะไร นี่ไง Helfic Castle Castle de Sela โอ้ ปราสาทเก่าๆนี่มันดูFascinating นี่คืออะไร Secret Entrance อ๋อ สร้างขึ้นเพราะว่า ลูกๆของกษัตริย์นะครับ คิดลอร์ดคิสก็น่าจะเป็นลูก ชอบออกไปเรื่อยนะครับ หนีออกไปเรื่อย sneaking out ก็คือการ หนีออกนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าป้ายเนี่ยมันพังมาตั้งนานแล้วนะ เกือบจะลืมเรื่องราวไปแล้วนะเนี่ย ทำไมฉันไม่คิดว่าจะซ่อมมันเองนะฮะ โอ้ดีมากเลย alba โอ้เดี๋ยว alba เธอคือ founder นี่คือ หุ้นส่วนปะ น่าใช่นะ ฉันหมายถึงว่าฉันจะเซ็นให้การร้องเรียนนี่แล้วกันนะ อ่ะเอามาเซ็นให้เลยแล้วกัน โอเค เราได้คนเพิ่ม โอ้เยอะเลยเนี่ย อุ้ย นกเหยี่ยว alba เห็นเมื่อกี้ไหม มันวิเศษมากเลย แต่คิดว่าอาจจะเป็น นกเหยี่ยวนะ บางทีมันอาจจะสร้างรังแถวนี้ก็ได้นะ nesting ก็คือ nest มันแปลว่า รังนะครับ nesting ก็น่าจะ nesting out ก็น่าจะแปลว่าสร้างรังประมาณนี้ เราควรไปดูหน่อยไหม แล้วก็ไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันดีกว่า โอเคครับ เราจะไปดูรังนกเหยี่ยวนะครับ eagle มันแปลว่าเหยี่ยวนะ eagle โอเค เราทำอะไรตรงนี้ได้ไหม แล้วผมจมลงไปในโบราณสถานไปแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ เธอเป็นเกี่ยวกับไอ้นี่ใช่ไหม ผมจำชื่อคลับไม่ได้ <laughs> ฉันเห็นเธอในหนังสือพิมพ์ด้วยล่ะ พวกเราก็ following your work since อ๋อ ทำตามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยล่ะ ฉันชื่อฟาติมานะ ฉันดูแลในส่วนของการขุดตรงนี้ เธอเคยมาปราสาทไหม ไม่ ฮ่าฮ่า แน่นอน ใช่แล้ว Hike up อ๋อ ปีนเหรอ ปีนเขามางี้เหรอ พวกเราปีนมาที่นี่ทุกปีเลยเหรอนะ เราชอบเป็นทำเราชอบทำเป็นประจำด้วยกันนะ โอ้ เยี่ยมเลย งั้นคุณก็รู้สิว่าที่นี่มันมีอะไรมาก่อนเป็นปีๆเลยล่ะ อ๋อ เขาจะจัดงานอีเวนต์โดยที่ไม่ใช้ fund นี่น่าจะเป็นเงินนะครับ เงิน ใช่ เป็นเงิน เราภูมิใจในตัวหลานมากเลยนะ Alba ทำไมไม่ให้ตาถ่ายรูปสักนิดนึงล่ะ อ๋อ โอ้ เป็นการโปรโมทไปในตัวเหรอ คุณตาบอกว่า ถ้าเราเอาเนี่ยนะ รูปเนี่ยไปใส่ในหนังสือพิมพ์นะ บางทีคนเขาอาจจะกลับมาเที่ยวกันก็ได้นะเนี่ย โอเค เอา ตาไปไหนอะ Insert tab A into slot P อะไรวะเนี่ย แล้วก็ไขมันเข้าไปด้วยกันกับ กูเอ้ย อันนี้น่าเป็นภาษาสักอย่าง ฉันไม่ได้รู้เรื่อง ฉันไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้ในหัวเลยนะเนี่ย หลังจากที่ฉันสมัครเป็น สมัครเรียนที่จะเรียนเกี่ยวกับการเป็นนักโบราณคดีแล้วนะ โอเค เขาให้เราช่วยใช่ไหม ไม่ต้องพี่ หนูเอง หนูเนี่ยจิตรกร <laughs> หนูเนี่ยวิศวกร โอ้ ขอบคุณที่ตั้งโต๊ะให้นะ พอดีฉันลืมเอาพวกอุปกรณ์มาน่ะ งั้นก็ cataloging item we find อ๋อ ก็คือการ อันนี้เหรอ แต่แรกเลย ฉันขอพักหน่อยแล้วกันนะ แล้วก็ enjoy กับไอ้ปราสาทนี่แล้วกัน อ๋อ อ้าว ลืมไปเลยว่าเอาของข้าวมาด้วย งั้นก็ตามนะ ขอบคุณที่ช่วยแล้วกันนะ พี่เซ็นให้หนูด้วยดิ เขาอยากเป็นนักโบราณคดีไหม ฉันอยากเป็นตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ เซนส์ในการประจนภัยและก็การค้นพบ discover แปลว่าค้นพบหรือว่าค้นหานะครับ แล้วฉันก็ enjoy อ๋อ เป็นการ enjoy กับที่ต่างๆที่ไปนะ เป็นการ break นะ ยังไงนี้ โอเค เรา อุ้ย <coughs> โอเคพี่ ไม่ต้อง หนูทำเอง ซ่อมโต๊ะ หนูก็ทำให้แล้ว แค่นี้ จิบจิบ ผมเด็กอายุกี่ขวบไม่รู้แต่หนูซ่อมโต๊ะไปแล้ว เท่อยู่นะ โอ้ย เร็วเหมือนกันนี่หว่า เธอน่าจะเป็นนักโบราณคดีได้เลยนะเนี่ย มหาลัยฉันพูดถูกนะเนี่ย เธอเนี่ยเป็นเด็กที่เจ๋งจริงเลยนะ ขอบคุณที่ช่วยนะ เอ้า ให้เราเซ็นไอ้คำเรียกร้องนี่ก็ให้ก็ได้นะ อย่างน้อยก็ เธอช่วยเรามาเยอะแล้วอะ โอเค เราได้เพิ่มมา2คนนะครับ ขุดลึกลงไปแล้วก็ได้มันมาโทษทีนะมุกควายของตาเองนะ ทำต่อไปเถอะ ฉันเดี๋ยวตาจะถ่ายภาพให้เองนะโอเคไหม โอเคนะครับเราได้คนเพิ่มมา2คนครับก็น่าจะเป็น พี่คนนี้นะที่เขาสร้างโต๊ะไม่เป็นแล้วก็ลืมเอากล่องข้าวมาด้วยนะครับ โอเคเอ้ย เหมือนว่านกเอ้ยอย่าบอกนะตรงนี้สร้างได้กะ เอาบ้าไม่ต้องเป็นแล้วเด็กอะไปเป็นวิศวกรเถอะถามจริง สร้างเป็นทุกอย่างเลย โอ้เยี่ยมเลยอะบันไดนี่มันเจ๋งจริงๆนะเนี่ย ทำไมฉันไม่คิดเรื่องนี้เลยนะเนี่ย ตานั่งตั้งนานก่อนจะคิดออกว่าซัมเมอร์นี้จะสร้างอะไรดี หรือคิดว่าเราจะนั่งรอใครสักคนดี ที่จะมาทำไอ้นี่ แต่ตอนนี้มันเสร็จแล้วล่ะขอบใจนะ Alba ทีนี้เราขึ้นไปที่นั่นแล้วก็ไปดู เจ้าเพื่อน Feathery Friend ก็น่าจะเป็นเพื่อน เขาเรียกอะไรสัตว์ปีกนะครับประมาณนั้น Feather มันแปลว่าขนนะครับขนนกอะไรเงี้ย Feathery ก็น่าจะเป็น สัตว์ปีก เพื่อนสัตว์ปีกสักอย่างเอ้ยนี่อะไร เอ้าสร้างได้ก็ไม่บอก โอเคเอ้ยน้ำมันขยะนี่ วู้ฮู้ โอเคเราอุ๊ย ตกได้ปะไม่ได้ลืมไปเกมนี้มันเด็ก อันไหนดูสิมีใครอยู่บนนี้ป่ะ เฮ้ยนกติดเกาะ ช่วยแป๊บ สร้างได้ไหมสร้างแบบว่าแบบอันนั้นได้ไหม คือผมเดินมาทางนี้ได้เลยเหรอ Alba เด็กไม่กลัวอะไรเลยเหรอ ว้าว เก่งจังน้อง โอ้ ไม่ต้องเป็นแล้วล่ะไอ้ Nature Reserve Save อะไรเนี่ยเป็นวิศวกรเถอะนะ เป็นวิศวกรเถอะ ถ้าจะซ่อมเป็นขนาดนี้เป็นวิศวกรเถอะนะ โอเค ตามหน้าข่าวคือเขาบอกว่าปราสาทเนี่ยได้เปิดอีกครั้งนะครับ reopen ก็แปลว่าเปิดขึ้นอีกครั้งนะหลังจากที่ renovation ก็คือการ renovate บ้านเหมือนคนที่เขาพูดว่า renovate ก็คือการสร้างใหม่นั่นเองนะครับผม โอเค ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเด็กตัวแค่นี้เป็นวิศวกรในอนาคตได้เลยนะครับเนี่ยอุ๊ย นกเขียว โอเค เราได้เป็น Spanish Imperial Eagle ว่าเราอยู่สเปนใช่ไหม สวัสดีจ้านก Rare Eagle Nesting at Castle นะครับ Alba นั่นมันอันตรายเนอะ แล้วหลานได้รูปสวยๆไหมเนี่ยฮะ ไม่ หยอกได้ <laughs> โอ้เยี่ยมเลย ตาคิดว่าตาจะต้องอยู่ที่นี่แล้วก็เอารอรูปสวยๆจากหลานอีกนะเนี่ย โอเคเราโอ้50เหรออ๋อผมสแกนไป40แล้วเหรอ โอเคเราไงต่อ Imperial Eagle เหรอมันวิเศษมากเลยนะ มันเป็นสัตว์ที่หายากเลยอ่ะ แต่เว้นแต่ว่าแมวป่าไอ้ลิงซ์เนี่ยมันแรกว่านะ พวกนักโบราณคดีเนี่ยต้องระวังกับพวกมันหน่อยนะเพื่อที่ไม่ต้องไปรบกวนมัน โอเคเราได้เจอกับImperial Eagle แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นนกพันธุ์หายากในที่นี้ แล้วก็มาวางไข่ในรัง วางรังไม่รู้มั่ว ฮะ เจอลิงซ์เหรอ เดี๋ยวนะ เจอจริงเหรอ โอ้โห แล้วอยู่โคตรไกล โอเคครับแล้วเราก็มาโอเค แล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่เรียกว่า Chicken Farm นะหรือว่าฟาร์มไก่นั่นเองนะครับ ไอเนสก็บอกว่าเขาเจอลิงซ์นะครับหรือว่าแมวป่าที่นี่ ผมก็ไม่รู้ว่าเจอจริงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมน่าจะปล้นส้มได้สักผลสองผลนะ อ้าวดันเฉย <coughs> โอเค เราได้เป็นWagtail เฮ้ย นั่นมันนกหรืออะไร ตัวเดียวกันใช่ไหม โอ้ย นี่ ต้องนี่เลย donkey ใช่เลยนั่นมันเป็น donkey แน่นอน แหมจริงด้วย donkey แปลว่าลานะครับ อยู่ไหนเอ่ย ไอเนส นั่นไง เฮ้ย ต้องมีไก่ดิ ไก่ต้องได้ ไก่ต้องโดน นี่ เรียบร้อย chicken แต่ถ้าเป็นครัวก็ kitchen นะครับ ไปแล้วหนึ่งมุก นี่คืออะไร ผมสามารถกดได้ไหม กดทำไมไม่รู้ โอเค ไอเนส ว่าไง เราเจอแมวป่าที่มันมากินไก่ของ ต้องอ่านชื่อว่าอะไรอีลอยเหรอ เฮ้ มิสเตอร์อีลอย คุณเห็น สัตว์ที่มันมาขโมยไก่คุณไหมอะ โทษทีนะฉันเร่งๆอยู่นะ ช่วยฉันตั้งรั้วพรุ่งนี้หน่อยได้ไหม Fence แปลว่ารั้วนะครับ ไม่อยากให้มันมากวนไก่ฉันอีกแล้วน่ะ ลืมเอาอุปกรณ์มาเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรเพราะว่าหนูมีกระเป๋าสี่มิติ <laughs> ช่วยซ่อมหน่อยได้ไหม อ๋อก็ซ่อมแล้วไม่ใช่เหรออ๋อ โอ้ขอบคุณพวกเธอทั้งสองมากเลยนะที่ช่วยซ่อมรั้วน่ะ ทีนี้พวกไก่ฉันก็ปลอดภัยแล้วล่ะ งั้นก็ Why animal keep breaking in อ๋อก็คือ เขาจะบอกว่าพวกสัตว์ป่าเนี่ยชอบเข้ามาบ่อยๆนะครับ แล้วก็ขโมยไก่ฉัน ซึ่งมันไม่ใช่ของฉัน แล้วคุณเห็นพวกคุณเห็นพวกมันไหมอย่างเช่นไอแมวป่าเนี่ย ฉันว่าฉันช่วยได้นะแต่ฉันไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับมันเลยอ่ะ ตาฉันมองไม่ค่อยเห็นในตอนกลางคืนนะ แค่ได้ยินเสียงไก่ร้องจากนั้นฉันก็วิ่งปลอมาที่นี่แล้ว มันมีสัตว์บางตัวที่เอาไก่ฉันไปเป็นมื้อเย็นนะ อ๋อจะต้องเป็น Lynx Potential แน่เลยอ่ะ เราต้องตามไปนะ Alba เฮ้ย โอเค แล้วผมวิ่ง ผมว่าไปทางนี้ ตามรอยไม่ต้องกดก็น่าจะตามรอยถูกอยู่ ทางนี้ใช่ไหม ถ้า ไอเนส วิ่งตามแปลว่าถูกปะ หรือ ไอเนส มันคือ AI ที่วิ่งตาม น่าสงสัยจริงแฮะไปทางไหนต่อ นั่นปะ ผมว่าเจอแมวป่าแน่เลย เจอแบบระยะเผาขนอะแล้วผมต้องไปทางไหนต่อ โอเคมาแล้ว ถ่ายหมดแล้วใช่ไหมฉันถ่ายยัง เฮ้ยนั่นมันรังอะไรอ่ะ น่าสงสัย โอ้ตื่นเต้นเป็นบ้าเลยอ่ะ บ้านเรามีสัตว์ประหลาดที่มันแปลกๆด้วยอ่ะ ต้องเป็นไอ้แมวป่าแน่เลยอ่ะ เรานึกหน้าตาของเธอสิว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนอ่ะ ทีนี้เราก็รอแล้วก็แอบไว้ดีกว่านะเพื่อให้มันออกมา โอเคเราจะไปแอบใช่ไหม โอ้ยมันได้ผลนะมันมีบางอย่างออกมาแล้วอ่ะ อ้าวจิ้งจอกเฉย อยู่ก็เป็นจิ้งจอกนะครับ Fox สรุปไม่ใช่แมวป่าใช่ไหมเป็นจิ้งจอกที่ไปไล่กินไก่บ้านเขา อ่าจิ้งจอกเหรอ มันไม่เอากดผิด เอาเร็วสิสแกนจิ้งจอกเร็ว โอเคเราได้จิ้งจอก เว็บ Red Fox Chicken Thief Track to Lair ไม่ได้โกหกสักหน่อยนะไอ้หนังสือพิมพ์บ้า แต่ก็ยังดีอ่ะ ที่เราต้องไปเราต้องกลับบ้านกันแล้วอ่ะเหมือนว่าข้าวเย็นจะพร้อมแล้วนะ โอ้เดี๋ยวเอาบ้า พรุ่งนี้วันศุกร์นี่ อ๋อเราต้องรีบทำก่อนที่นี่ใช่ไหม อ๋อโอเค เจอกันพรุ่งนี้นะ Alba ต้องเป็นวันที่ดีแน่เลย วู้ฮู้ แล้วผมมันมีพลังงานบางอย่างวิ่งตามมา อะไรเยอะ นี่ไปไหนเนี่ย โอเค <coughs> น่าจะหมดแล้วมั้งภารกิจอะ น่าจะนะ ก็คือเหลือแต่กลับบ้านป่ะถ้ามีอีกนั่นก็ โอ้ยเลิกให้ไปสักทีไลฟ์ฟิลก็ไกลนะ โอเคไปก็ไป โอ้กำลังเจาะมันเลย สวัสดีฮะ โอ้พวกนี้เริ่มสร้างแล้วเหรอ เหมือนคาร่าเขาจะเจออะไรหรือเปล่า ใช่ป่ะ อ่ะ สรุปยังไงนี่ อันไหนคือภารกิจหลักอันไหนคือภารกิจรองอ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันกับวันศุกร์นะครับเป็น part หน้า แล้วเราจะมาดูกันครับว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราไหมนะว่า ก่อนจะถึงวันที่ หมดวันเสาร์ก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์ก็คือวันสุดท้ายที่เราต้อง เซ็น50คนก่อนที่จะถึงวันอาทิตย์นะครับว่าจะเป็นไงก็มารอดูกันนะครับกับพรุ่งนี้วันศุกร์ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบุย